ทุกคนเห็นหมากูไหมหมากูน่ารักไหม
ไอเบอร์
เออไอโบ
ตัวเฮียเนี่ยนะน่ารักตรงไหนอะ
เออ น้องใส่เสื้อด้วย ไปลูกโบ จะไป ไหนอะ เอาหมากูหลอกกูไอ้สัตว์
สอง มาเร็ว
เฮ้ยโคนโคนโคนข้างล่างนั่นน่ะขึ้นมาแล้วนั่นน่ะขึ้นมาแล้วกูยิง
เออ
missile กูยิง missile
ไหนวะ
สวย
กูจะโดน
บินสูงเกินไป
เออทำงานสักที ไปขึ้นฮอ เอาหมาแม่งระเบิดตัวเองแล้วกูก็เจ็บไอ้สัตว์ทำบาปกูมาก
โอ้โหเจ็บแรงเหมือนกันด้วยนะไอ้ลูกไม่รักดี
เออแรงกัดกู มันมีโหมดคลาสสิกบิสอันนี้เกมไวโดด
คาราคินเหรอ
ใช่ใช่ <laughs> นัวนัว
ใช่
โดดเลยแทง
โอ้เล็กไป
โห อาเขต
นี่เราทำอะไรเนี่ยไม่เห็นมีคน
เดี๋ยววงบีบมึงจะนัวเองเพื่อน
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้กระสุนหมดเลย เฮ้ย
เอ้ย
มา
กูระเบิดเพื่อนตัวเองกับตัวเองตายอะ
กูทำไรกูทำไม
มันหน้าตาเหมือนเซ็นเซอร์อะแบบเป็นลูกตาลอยได้อะไรอย่างเงี้ยกูไม่รู้ว่ามันเป็นระเบิด <laughs> ไป วางระเบิดว่ะไปเพื่อนตามแก้วไปคุ้มกันนี่แก้วเราต้องเอาระเบิดไปวางฝั่งตรงข้ามง่ายๆจิ๊บจิ๊บ
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยตายแล้วอะ
เอ้ยไอสัตว์กูโดนเผา
เหมือนวาโลแรนต์ ตายกันหมดเลย
ใช่เพิ่งพูดว่าง่ายๆ เออไม่เป็นไรซ้อมซ้อมซ้อมเมื่อกี้อธิบายเกม
กูวาง
ใครก็ได้ที่หยิบระเบิดที่ไม่ใช่กูอะ
Two hours later.
ไม่มีใครกล้าหยิบ <laughs> อีกแก้ว แก้วฆ่ากูอีกแล้ว มาเรา ใช้พวกปะ ใช้พวกใช้พวก
ตะกี้ยิงไม่เอาเพื่อนเลยแต่ละคน
ไม่นับเพื่อน ใครมาปาระเบิดไฟใส่กู
กู <laughs> ยิงยังไงมึงก็ไม่ตายกูเลยโยนขวดน้ำแม่ง
ไอ้ห่า กูตาย ตายทั้งเป็น
เอามันเอามัน
บนบนชั้นสอง หมาใครอ่ะ
หมากูช่วยด้วยหมากูมันมาเฝ้ากู
หมา เออกูก็ว่าหมาใครวะ
น้องโบ
เฮ้ยเยอะเลยเนี่ย
ไม่ไหวมีสามมีสาม
วงก็คือทางพวกมึงดิ
อ๋อเออว่ะ
ทำงานลูกทำงาน
มันมีสามอ่ะ
ทำงานหน่อยลูก โอ้ย
No! God, please, no! No!
เกดอยากระบายไหมอยากฆ่าอีเทนไหมไปเดี๋ยวไปพาโหมดแลมโบ้กัน ไป ไป เพลงอย่างมัน วู้
อยู่ไหนกัน เฮ้ย
โอ้ว่าจะไปฟันหัวแลมโบ้ซะหน่อย ไปกายล่าง มา มาบรูซวิลลิสไดฮาร์ด เออ ที่สามก็ยังดีไว้
กดอะไรมากูยังไม่ทันยิงใครเลยกูตาย
ใครขึ้นไปยืนยิงกับกูบนดาดฟ้าวะ
ไม่รู้แต่กูกำลังจะมาโมโหอีตัวดาดฟ้ามากแล้วกูกำลังจะแบบ
<laughs>
แล้วกูมาเห็นชื่อที่หลังว่าอ้าวอีบิว
วู้ มัน จังหวะ ไป ใครยิงกู อีแก้วอีกแล้วมึงเป็นอะไรกับกูเนี่ยโกรธอะไรกูนักหนาฮะ ทำไมต้องเป็นมึงเฟิร์สบัตรทุกตาเลย ทำไมต้องเป็นมึง แต่ยิงกู โอ้โห อีเกตได้ มา
ล่างสอง ไหน โมโหแล้วนะ โมโหแล้วนะ โมโหแล้ว โมโหแล้วหนึ่ง อยู่ไหน แม่โมโหแล้วไป มันจะแปลงร่างมันจะแปลงร่างยังไง ไปยิง มาเอาให้หมด อย่าทำให้แม่โมโห
โอ้โหนิดเดียว อีกสี่คน เอาทำไมค้างอ่ะ นี่มันค้างหรือว่าอะไร ไม่กูกำลังจะได้ที่หนึ่งแล้วคืออะไร
One minute, thirty-seven seconds later.
โอ้ยทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย
You tripping?
โอ้ย มือถือ นั่นแหละกูเองแชท ยิงกูเลยยิงกูให้ตายเลย
อีเว
กูแบบแล้วแล้วมือถือกูอะแม่งค้างแล้วกูยืนนิ่งอยู่นานมาก
ปวดหัว
อีมิวมึงอ่ะยิงกูบ่อยมาก
จนแบบ มึงยิงกู first blood
ลีลาอ๋อเหรอ
มึงยิงกู first blood ทุก game เลย
เราเก็ตอะ
อ่ะใครจะเปลี่ยนอาชีพกับกูบ้าง กูไม่เลี้ยงแล้วหมาไอ้สัตว์
กู กูไม่เอาละ
กูจะเป็นกล่องยาเหมือนเดิมเนี่ยแหละ
เฮ้ยแต่กูก็อยากเลี้ยงหมาไว้สัตว์กูสงสารน้องอ่ะ
กูเป็นพยา
อ่ามึงเอามามามึงเอาโบมาอีโบอีเหี้ยช่วยกัดศัตรูบ้างนะ
เออ
ไม่ใช่กัดแต่กูไอ้สัส
<laughs> น้องก็ไปเลียหน้ามึงอยู่นะ น้องน่ารักจะตายตอนกูล้มอ่ะ
เลียเหี้ยอะไรเอาฟันขบกูเลยกูถามหมาใครหมาใคร
เฮ้ย เอาวะ ตายยัง
มีมีอีกมีอีก
อยู่ไหนวะ
ทำงานหน่อยลูก โอ้ยมึงมานั่งแทะ อืม กูหงุดหงิดวะ มึงมีความสุขกับการแทะกระดูก
มึงอยากยิงหมามึงให้ตายตายไป
โอ้ย
แล้วแหมไอ้เหี้ยก็พูดตั้งแต่แรกแล้วนะว่าอย่าเอามา
กูสงสารน้องอ่ะ
สันมา
มันน่ารักอ่ะ
น่ารักเหี้ยอะไรนะ
เฮ้ยมันมี skin หมาด้วยนะมิว
เออ ก็เนี่ยกูรอจะเอา
เอาอีกแล้ว
skin หมาเนี่ย
เฮ้ยตื่น
เอ้า ไม่ได้ว่ะ
ได
สามารถ้ชวนได้เพียงผู้เล่น rank มึงเล่นมึงอยู่ rank ไหนเนี่ย
โอ้บอลบอลหนึ่ง
มันบอกว่า
เกมนี้มันไม่ให้ห่างแค่แค่อันเดียวอะต้องไปบี
ต้อง เอาไม่ขึ้นเนาะ
อาร์
งั้นไป บี อาร์
เฮ้ย บี อาร์ ได้สี่คน
ไป F บ๊ายบาย ไป F บ๊ายบาย
ไปเอ็มบ๊ายบาย
บาย
<laughs>
ไปนะ
เดี๋ยวไปง้อเดี๋ยวไปง้อใหม่
เออ เดี๋ยวไปง้อใหม่
เอ้าทำไมอ่ะ
ใจร้ายไหมล่ะกู
พี่หมิวไม่งโหดมากเลย
ไปตรง airdrop แหละ ไม่ก็ไปซ่อมหมากูก่อนนะ กูอยากซ่อมหมา ที่มันเป็นสีม่วงๆอ่ะ
ซ่อมหมาแล้วด้วย
ใช่ใช่
มึงเอาอีห่านี่ไปมึงเอาหมาอีห่านี่ไปทิ้งนี่มันภาวะพะวงอยู่ตั้งแต่เริ่ม